สำหรับการปั้นเตาเผาถ่านแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถัง 200 ลิตร เตาที่เป็นลักษณะเตาหลุม แต่วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคการปั้นเตาเผาถ่านที่มีขนาดกระทัดรัด ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้วงบ่อซีเมนต์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาได้ง่ายสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากเราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยขั้นตอนแรกเราจะทำบริเวณที่เราจะก่อไฟก่อนจะใช้อิฐบล็อกมาเรียงก่อนทั้งหมด4ก้อนจะให้มีขนาดประมาณความยาวของอิฐพอดีเลย ให้เราทำตำแหน่งนิดนึงเมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วเราจะทำการทุบหลังจากที่เราทุบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำอิฐมาวางต่อไปเราจะใช้ดินเหนียวปั้นรอบๆเพิ่มความหนาของอิฐบล็อกขึ้นมาอีกประมาณ 5-6 เซนในการใช้ดินเหนียวปั้นเตาเผาถ่านเราควรที่จะรอระยะเวลาให้ดินเหนียวนี่แข็งตัวก่อนแล้วค่อยมาปั้นเพิ่มนะครับต่อไปเราก็จะไปทำช่องปล่อยควันหรือท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้ซึ่งมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เราจะก่อไฟตัวอิฐบล็อกเนี่ยเราจะทุบออกให้เหลือขนาด2ใน 3 ส่วนของก้อนอิฐเราก็จะมาวางในลักษณะเดียวกันเลยเราก็จะทำการ mark ตำแหน่งไว้เพื่อที่จะทำการทุบต่อจากนั้นเราก็นำอิฐที่เราเตรียมไว้มาวางเรียงให้เรานำส่วนที่เราทุบออกจาก2ก้อนนี้นะครับมาใช้งานนำเอาท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้หรือปล่องควันเรามาประกอบแล้วก็จะทุบอิฐอีกก้อนหนึ่งเราก็จะนำมาปิดในลักษณะแบบนี้จะใช้ส่วนที่เราทุบออกอีกชิ้นหนึ่งมาวางต่อไปให้เรานำดินเหนียวนะครับปั้นให้มีความหนามากขึ้นแล้วก็ให้แข็งแรงมากขึ้นในช่วงระยะเวลาที่เรารอให้ส่วนที่เราทำก่อนเนี่ยให้มันแข็งตัวเราก็สามารถที่จะปั้นรอบๆวงบ่อได้ซึ่งเราจะปั้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดสูงสุดเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่เราปั้นเสร็จไปก่อนแล้วก็ใช้งานไปแล้วบริเวณที่เราจะเอาฟืนเข้าก็คือด้านบนเราก็จะทำการปิดฝาเราสามารถที่ก่อไฟก็คือบริเวณที่เราทำช่องไว้ใช้เวลาประมาณ 30 ชั่วโมงเราจะได้ถ่านที่สุกทุกก้อนสำหรับข้อดีของการทำเตาเผาถ่านแบบนี้นะครับก็คือ 1 โครงสร้างของเตาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงใช้ฟืนในปริมาณที่น้อยก็สามารถเผาได้ทำให้เราเนี่ยเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ดีแล้วก็ถ่านที่ได้จะเป็นถ่านที่มีคุณภาพหลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปั้นเตาเผาถ่านจากวงบ่อซีเมนต์นะครับสำหรับการปั้นเตาเผาถ่านแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้ถัง 200 ลิตรหรือจะเป็นการใช้ดินเหนียวทั้งหมดนะครับในการปั้นแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเตาที่เป็นลักษณะเตาหลุมเราสามารถที่จะปั้นแล้วก็เผาถ่านได้ดีเช่นเดียวกันแต่วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเทคนิคการปั้นเตาเผาถ่านที่ทำได้ง่ายมีขนาดกระทัดรัดเผาถ่านได้เป็นถ่านที่มีคุณภาพค่อนข้างที่จะดีซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้วงบ่อซีเมนต์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาได้ง่ายสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกเลยก็คือวงบ่อซีเมนต์ในวันนี้เราใช้วงบ่อซีเมนต์ที่มีลักษณะความกว้าง 80 เซนแล้วก็ความสูง 60 เซนเราใช้ 2 บ่อวางเรียงกันจากนั้นก็จะมีอิฐบล็อกเราจะมาทำบริเวณที่เราจะก่อไฟแล้วก็เป็นทางเข้าของลมซึ่งเราจะใช้ทั้งหมดก็ประมาณ 7-8 ก้อนนอกจากนั้นแล้วก็จะมีท่อสำหรับเป็นปล่องไฟหรือท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้เราใช้ท่อเหล็กขนาด 3 นิ้วหรือใครที่สามารถที่จะหาท่อใยหินที่มีขนาด 4 นิ้วนะครับก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันตัวนี้จะมีความทนทานทั้งท่อเหล็กและท่อใยหินเราแนะนำว่าไม่ควรที่จะใช้ไม้ไผ่เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยจะโดนไฟไหม้แล้วก็มีลักษณะการแตกเราเตรียมดินเหนียวแช่น้ำเพื่อที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นของเตาของเราเพื่อที่จะไม่ให้มันร้าวสำหรับอัตราส่วนในการผสมฟางกับดินเหนียวนะครับเราจะใช้ฟางประมาณ 40% ของปริมาณของดินเหนียวเราควรที่จะมีการแช่น้ำให้อิ่มตัวก่อนซึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วเราค่อยนำไปใช้งานแล้วก็จะมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือค้อนเราเอาไว้ทุบอิฐแล้วก็ทุบวงบ่อซีเมนต์เจาะให้เป็นช่อง สำหรับวิธีการเลือกบริเวณที่จะทำเตาเผาถ่านหนึ่งนะครับก็คือเป็นที่ที่อยู่ไกลจากชุมชนในระยะทางที่ไกลพอสมควร เพื่อที่จะไม่มีควันและกลิ่นไปรบกวน อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่โล่งแจ้งนะครับลมสามารถที่จะพัดผ่านได้ดีอย่าให้เป็นที่อับลม ถ้าเกิดเป็นที่อับลมมันจะทำงานลำบากสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากเราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยขั้นตอนแรกเราจะทำบริเวณที่เราจะก่อไฟก่อนสำหรับการทำบริเวณที่เราจะก่อไฟก่อนเราจะใช้อิฐบล็อกมาเรียงก่อนนะครับทั้งหมด4ก้อนก้อนที่1เราจะวางไว้ก่อน เพื่อที่จะหาตำแหน่งในการเจาะนี่นะครับเราวาง2ก้อนเรียงออกมาก่อน ซึ่งขนาดบริเวณที่เราจะเจาะเพื่อที่จะทำช่องก่อไฟช่องรับลม ก็คือจะให้มีขนาดประมาณความยาวของอิฐพอดีเลยนะครับหลังจากที่เราได้ขนาดแล้วให้เราทำตำแหน่งนิดนึง เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วเราจะทำการทุบนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะแตกเยอะก็คือเราจะทุบในบริเวณที่มีลักษณะใกล้เคียงกับตรงที่เราทำตำแหน่งถึงมันจะแตกเราก็สามารถที่จะใช้ดินเหนียวในการอุดได้ซึ่งในการทุบนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทุบมาชิดขอบบนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นความหนาของอิฐบล็อกเราสามารถทุบแค่นี้ได้เลยทีนี้เราก็ค่อยๆแต่งขอบให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทุบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำอิฐมาวางในตำแหน่งเดิมเลย ก็คือมันจะเป็นที่ที่เราใช้ก่อไฟในการจุดเผาถ่านคือเวลาเราจุดไฟเผาถ่านเตาแบบนี้เราจะไม่ให้ฟืนหรือไฟเข้าไปสัมผัสกับตัวฟืนด้านในโดยตรงนะครับเราจะใช้วิธีการอบแล้วก็ไล่ความชื้นเพิ่มความร้อนข้างในนะครับให้เขาดูดไฟเข้าไปเองตัวนี้จึงมีความสำคัญนะครับเราควรที่จะทำให้มันแข็งแรงด้วยซึ่งเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้หลังจากที่เราเรียงอิฐเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ดินเหนียวปั้นรอบๆอิฐบล็อกตัวนี้ทั้งด้านบนด้านล่างด้านข้างด้วยเราควรที่จะยัดให้แน่นอย่าให้รั่วนะครับเราจะทำแบบนี้จนรอบก็คือเราจะเพิ่มความหนาของอิฐบล็อกขึ้นมาอีกประมาณ 5-6 เซนในการใช้ดินเหนียวปั้นเตาเผาถ่านเราควรที่จะรอระยะเวลาให้ดินเหนียวนี่แข็งตัวก่อนแล้วค่อยมาปั้นเพิ่มนะครับก็คือมันจะปั้นทีเดียวให้เสร็จเลยไม่ได้มันจะไหลไปหากันหมดนะครับถ้าเกิดเราทำมาลักษณะแบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะไปทำอีกทางหนึ่งนะครับก็คือเป็นช่องปล่อยควันหรือท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้ซึ่งมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เราจะก่อไฟวิธีการทำนะครับตัวนี้เราจะใช้ลักษณะที่สั้นกว่าเล็กกว่าเราจะใช้อิฐบล็อกเหมือนกันนะครับตัวอิฐบล็อกเนี่ยเราจะทุบออกให้เหลือขนาด2 ใน 3 ส่วนของก้อนอิฐเราก็จะมาวางในลักษณะเดียวกันเลยซึ่งตำแหน่งมันจะต้องอยู่ตรงข้ามกับ บริเวณที่เราจะก่อไฟหรือช่องลมเข้าซึ่งขนาดมันจะเล็กกว่าฝั่งที่เราจะก่อไฟหลังจากที่เราวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการ mark ตำแหน่งไว้เพื่อที่จะทำการทุบ เมื่อเราทุบเสร็จแล้วต่อจากนั้นเราก็นำอิฐที่เราเตรียมไว้มาวางเรียงเหมือนเดิมเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปให้เรานำส่วนที่เราทุบออกจาก2ก้อนนี้นะครับมาใช้งานเราจะนำมาวางให้ติดกับตัวของวงบ่อเพื่อที่จะกันไม่ให้ท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยเข้าไปติดกับวงบ่อจนเกินไปจากนั้นเราก็จะ นำเอาท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้หรือปล่องควันเรามาประกอบ ซึ่งลักษณะการเตรียมท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับด้านล่างเนี่ยเราจะปาดออกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็มีความสูงสักประมาณ10 เซนเพื่อให้ควันเนี่ยเข้าไปได้ง่ายขึ้นเราก็จะนำมาวางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะทุบอิฐอีกก้อนหนึ่งทุบเอา2ใน3ส่วนตัวนี้จะปิดด้านหน้านี่นะครับเราก็จะนำมาปิดในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะใช้ส่วนที่เราทุบออกอีกชิ้นหนึ่งมาวางนะครับเพื่อที่จะใช้ดันท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้หรือปล่องควันของเราตัวนี้เราควรที่จะตั้งให้ตรงช่วงนี้จะต้องห่างนิดหนึ่งเพื่อที่จะง่ายในการที่จะใช้ดินเหนียวปั้นขึ้นไปขั้นตอนต่อไปให้เรานำดินเหนียวนะครับปั้นให้มีความหนามากขึ้นแล้วก็ให้แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการมีรอยรั่วเหมือนกันกับด้านหน้าถ้าเกิดดินมันไหลนะครับเราควรที่จะมีการพักเราไม่ควรที่จะใจร้อนจนเกินไปเพราะว่าจุดที่จะมีปัญหาก็คือบริเวณท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้หรือปล่องควันในช่วงระยะเวลาที่เรารอให้ส่วนที่เราทำก่อนเนี่ยให้มันแข็งตัวเราก็สามารถที่จะปั้นรอบๆวงบ่อได้ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะปั้นให้มีความหนาประมาณ 5-6 เซนเพื่อที่จะเพิ่มความหนาของเตาเผาถ่านเราตรงบริเวณติดกับพื้นนะครับควรอัดให้แน่นเพื่อไม่ให้มีรอยรั่วโดยปกติแล้วการปั้นเตาเผาถ่านแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราปั้นได้2รอบก็คือหมายถึงว่าเราปั้นเป็น2ชั้นเนี่ยมันจะมีความทนทานแล้วก็สามารถใช้งานได้นานซึ่งการใช้ดินเหนียวปั้นในแต่ละครั้งนะครับเราจะปั้นขึ้นมาได้ประมาณ10 เซนถึง15 เซนให้เราพักก่อนแล้วค่อยปั้นต่อซึ่งเราจะปั้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดสูงสุดนะครับเมื่อเราปั้นเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันที เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวที่เราปั้นเสร็จไปก่อนแล้วก็ใช้งานไปแล้ว ลักษณะของความหนานะครับความหนาก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 7-8 เซนก็คือตัวนี้จะเป็นขอบวงบ่อแล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเป็นดินเหนียวผสมกับฟางข้าวเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราปั้นเสร็จแล้วผิวด้านนอกเนี่ยเราสามารถตกแต่งได้ด้วยการใช้เศษผ้านะครับชุบน้ำแล้วก็ลูบเรื่อยๆเพื่อให้มันเรียบแต่ตัวนี้เราจะปั้นต่อเราก็เลยยังไม่ทำเราจะปั้นให้มีความหนาอีกชั้นหนึ่งลักษณะของบริเวณจุดไฟก็ทำในลักษณะเดียวกันตัวนี้เราจะก่อไฟบริเวณนี้แล้วก็ความร้อนจะเข้าไปไล่ความชื้นจากในเตาเมื่อเตามีความร้อนมากขึ้นเขาก็จะดูดไฟเข้าไปเองตัวนี้เราไม่ต้องใช้พัดลมช่วยนะครับลักษณะด้านในของเตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวนี้จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะดีตัวนี้ใช้งานมา4ครั้งแล้วนะครับก็คือเราปั้นเสร็จใหม่ๆเราก็ใช้งานได้เลยตัวนี้ไม่ต้องรอนะครับลักษณะของปล่องควันหรือท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้ตัวที่เป็นท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้ถ้าเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับเราจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือเป็นท่อไม้ไผ่ตัวท่อไม้ไผ่นี้เราใช้ความยาว 120 เซนนะครับเพื่อที่จะให้ความดันในเตาเนี่ยมันเหมาะสมก็คือไฟจะได้ไม่ดับนะครับเวลาเราเก็บน้ำส้มควันไม้เวลาประกอบเราก็แค่นำมาสวมกันนิดนึงแล้วก็ใช้ผ้าพันแล้วก็น้ำส้มควันไม้เราจะมาดักบริเวณนี้เราก็หาถังหรือกระป๋องมอลทองส่วนอีกด้านบนนะครับสำหรับฝาปิดสามารถที่จะใช้แผ่นเหล็กมุงหลังคาธรรมดาก็ได้ตัวนี้ 0.30 มิลถ้าเกิดไม่มีเราสามารถใช้เป็นสังกะสีก็ได้เวลาเราใส่ฟืนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำตัวนี้มาวางใช้ดินเหนียวโปะรอบๆแค่นั้นก็จบนะครับสำหรับกระบวนการการใช้งานนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำฟืนเนี่ยใส่ลงไปบริเวณที่เราจะเอาฟืนเข้าก็คือด้านบนสำหรับไม้ที่จะเผาในเตาเผาถ่านที่เราทำขึ้นมานะครับควรที่จะมีลักษณะการตัดค่อนข้างที่จะสั้นเพื่อที่จะเรียงในเตาเราได้ปริมาณที่เยอะขึ้นถ้าเป็นกิ่งขนาดเล็กเราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันก็คือจะมีกิ่งไม้กิ่งมะม่วงกิ่งมะขามอะไรที่เราตัดแต่งลงมานะครับเราสามารถเผาได้หมดเมื่อเราใส่ฟืนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการปิดฝา หลังจากที่เราปิดฝาแล้วนะครับเราสามารถที่ก่อไฟก็คือบริเวณที่เราทำช่องไว้ถ้าเป็นวงบ่อซีเมนต์ขนาด80 เซน2บ่อเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ30 ชั่วโมงนะครับเราจะได้ถ่านที่สุกทุกก้อนเมื่อไม้เริ่มเป็นถ่านหมดแล้วนะครับเราก็จะทำการดับไฟใช้เวลาให้ไฟมันดับเนี่ยเราก็จะใช้เวลา3 วันตัวนี้ไฟจะดับหมดแล้วก็ไม่เป็นขี้เถ้าแล้วก็เวลาที่เราจะเอาถ่านออกเราก็จะเอาออกด้านบนเปิดฝาแล้วก็เอาออกซึ่งวิธีการดักเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับเราจะเริ่มดักเก็บเมื่อควันของเตาเผาถ่านเราเริ่มนิ่งมันจะมีลักษณะที่เป็นสีค่อนข้างที่จะใสขึ้นแล้วก็ลักษณะของแรงดันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บได้ประมาณ20 ชั่วโมงในระยะเวลา20 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะได้ 4-5 ลิตรหลังจากที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยนะครับปริมาณถ่านที่ได้นะครับขึ้นอยู่กับขนาดของไม้ถ้าเกิดไม้ที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเราจะได้ประมาณ4 กระสอบสำหรับข้อดีของการทำเตาเผาถ่านแบบนี้นะครับก็คือ 1 โครงสร้างของเตาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเพราะว่าเราใช้เป็นวงบ่อซีเมนต์มีขนาดที่กระทัดรัดใช้ฟืนในปริมาณที่น้อยก็สามารถเผาได้แล้วก็ถ่านที่ได้จะเป็นถ่านที่มีคุณภาพให้เปลวไฟที่สูงนะครับแล้วก็จะไม่มีควันรบกวนเวลาเรานำไปก่อไฟหุงต้มหุงหาอาหารต่างๆก็คือเราสามารถที่จะหาไม้หรือเวลาเราตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนของเราเราก็สามารถที่จะนำมาเผาได้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไม้ขนาดเล็กเนี่ยเราเผาไม้สดได้เลยทำให้เราเนี่ยเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ดีเป็นน้ำส้มควันไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพจะมีลักษณะที่ไม่ดำจนเกินไปนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการประยุกต์ใช้วงบ่อซีเมนต์มาช่วยในเรื่องของการทำเตาเผาถ่านจะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ทำให้เตาของเรามีความแข็งแรงทนทานยิ่งถ้าเกิดเราทำที่มุงหลังคาด้วยกันฝนให้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้หลายปีเลยเหมาะสำหรับคนที่ทำสวนผลไม้นะครับหรือมีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะสามารถที่จะตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็นำมาเผาถ่านนะครับเราไม่ควรที่จะปล่อยไม้ทิ้งไปเฉยๆก็คือถ้าเกิดเราทิ้งไว้ให้เป็นไม้เนี่ยมันจะมีลักษณะของพวกมอดปลวกหรือจะผุไปเองโดยธรรมชาติแต่ถ้าเราเปลี่ยนสภาพให้มันเป็นถ่านเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้นานหลายปีถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่เราสามารถที่จะทำเอาไว้ใช้งานเองได้สำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำและก็ใช้งานดูได้หลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ